ทำไมอ่ะ เพื่อ
ชวนเพื่อนมาด้วยดิ
ทำไม ทำไมต้องชวนเพื่อนไปช่วยเอาผู้หญิงเลยเอาผู้หญิงหมดเลย เอาเพื่อนผู้หญิงหมดเลย เดี๋ยวพูด
พอแล้ว
ทำไม
ชวนหมดเลยเหรอ
ชวนหมดเลยเพื่อนผู้หญิงหมดเลย เพื่อนผู้หญิงมีใครหนึ่งสองสามวันนี้จะหาเพื่อนไปเต้น หาเพื่อนไปเต้นวันเลย หาเพื่อนไปเต้นบนเวที คนนี้ก่อนเลย ผมม่วง
ต้องพาเพื่อนมาเปลี่ยนชุดด้วยนะ
เออเพื่อนสี นั้นไม่ให้เพื่อนเป็นตรงผม ให้เพื่อนเป็น
ไหนอะผมสีอะไร เปลี่ยนชุดให้เพื่อนแล้วเหรอน่ะ
เปลี่ยนชุด ชุดชุดเต้นอันอันนี้ดิ
แต่นั้นผมเราน่ะผมเราน่ะ
อ้าวทำไมเปลี่ยนชุดเพื่อนไม่ได้อะ ผมสีส้ม
โอ้โห
ที่เขาเป็นสีส้มแล้วคนต่อไป
ไหนอีกมานี่
วันนี้เขาเป็นสีฟ้าแล้วกัน สีฟ้าคนนี้เขาเป็นสีฟ้า คนนี้เขาก็ตั้งเป็นสีดำ
ผมสีอะไร
เดี๋ยวก่อนดิ ขอโทษชุดผิด อันคนนี้ คนนี้เป็นสี
สีอะไรดี
ฟ้าสีฟ้า สีฟ้าฟ้าเข้มปะ ฟ้าเข้มฟ้าเข้มฟ้าเข้ม
เออแล้วผมอ่ะ
ผมไม่ต้องต้องเป็นสีฟ้าเลย นี่ไง คนนี้เป็นสีดำ คนต่อไป
เฮ้ยคนไหนอ่ะคนนี้
คนนี้เป็นสีดำคนนี้สีดำส่วนเราเป็นสีชมพู
เหรอ
คนนี้สีดำ
อืม ว้าว
สีดำแป๊ดเลยเหมือนมาริโอเลย
ว้าว เราอ่ะ
ส่วนส่วนเรา เป็นสีชมพู เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่บ้านเรา เปลี่ยนที่บ้านเราไหนเอานี่
เปลี่ยนเลยรอเปลี่ยนเลยสิ
เขียนเขียนเลย
ต้องวางไกลเพื่อนรอเราแป๊บนึง
ทำไมอ่ะเพื่อนมันก็ตามหนูเนี่ย เพื่อนมันเยอะไงมันขวางเราอ่ะ ไหนเอาโนเอานี่ ช ไหนเอานี่ ฮะ คนนี้เขาชื่อ
อืม
คนนี้เขาชื่อนาตนาคนนี้เขาชื่อโอนี่
อืม อืม ไปเลยไปเต้นเลย ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ฟัง
ไปฟัง เอ้าชุดที่บ้านไปฟังก็มีนะ
หนูต้องว้าไปเลยนะว้าไปแป๊บเดียวเลย
เพื่อนเขาก็จะวิ่งตามหนูเนี่ย ค่อยไปเต้น
เปลี่ยนชุดที่บ้านก่อนใช่ไหม
ใช่มาไม่ได้เพื่อนเขาก็วิ่งเขาเพื่อนเขา เพื่อนเขาก็สงสารเขาบอกว่าไปฟังอยู่ไหนไม่ฟังอยู่ไหน ว้าไปไปเพื่อนให้ไปไปฟังสีผม
อืม
ผมผมไปฟังสีชมพูคน นี่ไงผมไปฟังสีชมพูแหละ
อืม
ผมไปฟัง โอ้ สีชมพูไม่เหมือนกัน
อืม
ไอ้สีชมพูเข้มอ่ะ
อืม
ไหนไหนเอานี่นี่ ไหนอันนี้นี่
เธอมาที่บ้านฉันก่อน
พวกเธอฉัน มันเปลี่ยนชุดแป๊บเดียววันนี้พวกเธออยาก อยากอยากใกล้มาดิ ยังไง
อืม
ว้า
ว้าวไปกันเถอะเพื่อนเพื่อน
ว ไปไป
เดินเล่นเดินเล่นเลย
นี่ไง เพื่อนมาเร็วๆนะ เฮ้ยคนนี้มาสองคน
มาทีหลัง
ตก ตกใจหมดเลย
มาทีหลัง ตามไม่ทัน
ทำไมอ่ะ
ก็วิ่งไม่ทันนะวิ่งช้า
วิ่งช้ามันก็เลยยืนวิ่งไม่ทันวิ่งช้าตลอด
ว้าวบอกพวกเราไปเต้นกันค่ะ
จะจะ คนนี้ คนนี้ตรงมือคนนี้อุ้ม
อุ้มทำไมก็วิ่งไปด้วยกันสิ
วิ่งไปด้วยกันเดี๋ยวเขา ไม่ไม่ใช่วิ่งคนที่
เออวิ่งด้วยกันไปด้วยกันไปวิ่ง ไป
อุ้มด้วยกัน
ไม่ต้องอุ้ม
วิ่งอุ้มไปเลยคนนี้ก็จูงมือเอ้าอ่ะสองคนนี้เขาก็เขาก็วิ่งช้าอีกเดี๋ยวเขาวิ่งช้าเหมือนเมื่อกี้อีก คน ไอ้สีดำอุ้มสีฟ้า สีฟ้าจูงมือไหนอะแล้วสีน้ำเงินไปไหนเอาอยู่นี่ไง อ๋อผอ อ๋อ
อ่าพอทำอะไรเดินไปเดินมาอยู่นะ
อ้าวเขาก็ต้องตรวจ เขาก็ต้องตรวจตรวจเท้า ตรวจพื้น เขา ถ้าเขาตรวจเสร็จแล้วเขาก็ต้องไป เขาก็ต้องไปทำนี่ เขาก็ต้องไปทำการบ้าน เขาก็ต้องไปช่วยนักเรียนต่อ อ๋อเขามาเดินดู ลั่นเลย
เหรอ
ขาดไปหนึ่งสองสามเอาแล้วแล้วแล้วสีนั้นไปไหนอ่ะ
ใคร
ขาดไปขาดไปนึงอ่ะ
ครบแล้ว
ไม่ใช่ขาดไปคนนึง
ขาดสีอะไร
ขาดสีชมพู
สีชมพูของใคร
สีชมพูเราไม่ใช่สีคนนั้นอ่ะสีนู่น
สีม่วงเขาอยู่นั่นไงครบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ สีนั้น เขาคือสีเหลือง
สีเหลืองไม่มี
สีเหลืองอยู่ไหน
ไม่มี
อ้าวไม่มีใครเป็นสีเหลือง
อ่าครบแล้วไป
เอา ไม่มีใครเป็นสีชมพู เอาให้เพื่อนชวนเพื่อนชวนเพื่อนผู้หญิงคนนั้น
ไปเต้นบนเวทีเหรอ ไปเต้นที่นี่
ใช่เต้นที่นี่แหละเป็นเวทีเลย ไหนโอนี่อยู่ไหนโอนี่
อืม
ไม่ใครเป็นสีเหลือง ขาดไอ้สีเหลืองอ่ะ สีเหลืองต้องมีไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ปกติสีเหลืองต้องมีดิ
อืม
ถ้ามีสีเหลืองไปชวนไปชวนเพื่อนดีครับสั่งก่อนปะ
เหรอ
นี่ไงคนนี้คนนี้
อืม
คนนี้ คนนี้เป็นสีเหลืองเลยไหม
อืม
ใช่เปลี่ยนสีได้นะ
อืม
เอ้ยเขาใส่ชุดนักเต้นด้วยอ่ะ โอนี่อยู่ไหน ขาดสีเหลืองไงสีเหลือง ให้เขาเป็นสีเหลือง เพราะเขาไม่ได้เป็นสีเหลืองเฮ้ยเฮ้ย โอนี่โอ โอนี่อยู่ไหนโอนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเขาเก่งอะ เพื่อนเขาวนไปฟังอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ทีนี้เฮ้ยไอ้กีกี้ นี่ ให้เขาเป็นสีเหลืองโคตร
ก็เหลืองแล้วอ่ะ
มันเหลืองเกิน มันเหลืองเกินเหลืองนี่ไง นี่ไง
โอเคหรือยัง
โอเคเลย
ไป
ขาดขาดสีลุง ขาดสีลุง
เหรอ
ใช่ ใช่ขาดสีลุงไปไหนหรอสีลุง
ไม่มีแล้ว
สีลุงไม่มี อ้าวคนนั้นไม่สบายนี่ มีผู้หญิงเยอะแยะ
อืม
ต่อไป วันนี้มาอยู่วันนี้มาอยู่ตรงนี้ คนนี้อยู่ตรงนี้เพราะเขาต้องอยู่ตรงนี้
อืม อืมเขาก็เดินตามไปหมดเลย
อ้าวเขาก็ต้องเดินตามตลอดดิ
เหรอ
ส่วนส่วนกีกี้มันนี่ เอาคนนี้ก่อนละกันไอแอมไอแอมอยู่ข้างเขากัน
อืม
เออออนนี่อยู่ไหนออนนี่ ออนนี่ ไอ้นี่ไอ้อ้อยอ้อยนายไปอยู่ข้างเขานะ อ้อยอยู่นี่นะอ่ะ อ่ะเหลือนัตนาให้นัตนา ไอ้นัตนานี่ ไปนี่นายนัตนา ถอยถอยหลังขึ้นนิดนึง มันไม่ใช่มันไม่ใช่กล้าเพื่อน
อืม
ไอ้ไอ้กิกี้มึงอยู่ข้างเหมือนเขาแล้วกันอากิกี้อยู่ตรงนี้นะ ไอ้สีดำมึงอยู่ตรงนี้อ่ะ อยู่ข้างเขาเนี้ย
พูดว่าเธอกับฉันดิอย่าพูด
เออเหมือนกันแล้ว คนต่อไปสีชมพู
เต้น
เพราะเพราะเพราะไม่มีใครเพราะใครไม่ไม่มีไฟกัน ไงคนคนนี้ ทำแล้ว ไง
เต้น
เต้นแล้วเนี่ย